การจัดเวทีส่งเสริมการเกษตร เป็นการจัดเวทีเพื่อให้สมาชิกใช้พูดคุย ทำความเข้าใจเป้าหมาย แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร รวมถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยใช้วิธีการสื่อสาร ทั้งแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ ภายใต้เป้าหมาย กฎกติกา ข้อสรุป และการบันทึกผลที่เป็นมติของชุมชน ประโยชน์ในการจัดเวทีส่งเสริมการเกษตร เกิดการพบปะและระดมความคิดของคนในชุมชนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา เป็นช่องทางการสื่อสารที่จะนำไปสู่กระบวนการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจของชุมชน เกิดความสามัคคี และเป็นการสร้างบรรยากาศที่มีสัมพันธภาพที่เท่าเทียมกัน สามารถแสดงความคิดเห็นและมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ประเภทของเวทีส่งเสริมการเกษตร แบ่งเป็นสี่ประเภทตามกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมเวที ประกอบด้วย หนึ่ง เวทีเจ้าหน้าที่ เป็นเวทีที่มีเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นกลุ่มเป้าหมาย ส่วนใหญ่เป็นทางการ สอง เวทีเกษตรกรหรือเวทีชุมชน เป็นเวทีที่มีเกษตรกรหรือชุมชนเป็นเป้าหมาย เพื่อการเรียนรู้และดำเนินกิจกรรมต่างๆให้ประสบผลสำเร็จ ใช้ติดตามความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรค ความต้องการการสนับสนุนของเกษตรกรและชุมชน รวมทั้งส่งต่อข้อมูลในเวทีเครือข่ายและเวทีเจ้าหน้าที่ สาม เวทีภาคีหรือเวทีบูรณาการ เป็นเวทีที่มีหน่วยงานหรือบุคคลภายนอกกรมส่งเสริมการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อเชื่อมโยงการทำงานของหน่วยงานต่างๆเข้าด้วยกัน สี่ เวทีเครือข่าย เป็นเวทีที่มีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เป็นเครือข่ายสนับสนุนการปฏิบัติงานของกรมส่งเสริมการเกษตรเข้าร่วม เพื่อบริหารจัดการและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานสู่เกษตรกร ชุมชน หรือองค์กรเกษตรกรให้บรรลุผลสำเร็จ ขั้นตอนการจัดเวทีส่งเสริมการเกษตรสำหรับเกษตรกร การจัดเวทีส่งเสริมการเกษตรสำหรับเกษตรกรจะเริ่มต้นด้วย ขั้นตอนการเตรียมการ ซึ่งผู้จัดต้องดำเนินการ สร้างการรับรู้ของชุมชน โดยประสานงานกลุ่มเป้าหมายและผู้เกี่ยวข้องชี้แจงวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความเข้าใจและสนใจเข้าร่วมเวที จัดทำแผน มีการกำหนดวัน เวลา สถานที่ รวมทั้งประสานงานกับกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วม แจ้งแผนการจัดเวทีให้หน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องทราบ เพื่อเตรียมข้อมูล รวมทั้งจัดเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ สถานที่ และอื่นๆ เพื่อให้พร้อมสำหรับการจัดเวที หลังจากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินการ โดยชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีตามแผนที่กำหนด บันทึกข้อมูลที่เป็นข้อตกลงร่วมในเวที โดยใช้เครื่องมือ Mind Map หรืออื่นๆ มอบหมายงานและคัดเลือกผู้รับผิดชอบที่จะดำเนินการ และประเมินผลการจัดเวที ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการจัดเวทีส่งเสริมการเกษตร คือ ขั้นตอนการสรุปและรายงานผล ผู้จัดจะต้องจัดทำเอกสาร สรุปและรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการจัดเวที รวมทั้งรายงานให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ และเร่งนำส่งข้อมูลให้กับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการประสานงาน เทคนิคการจัดเวทีส่งเสริมการเกษตร หนึ่ง มีกิจกรรมสร้างความคุ้นเคย ระหว่างผู้จัดเวทีกับผู้เข้าร่วมเวที ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการจัดเวที เช่น การใช้กิจกรรมที่สนุกสนานในการนำเข้าสู่เวที สอง สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง โดยการพูดคุยสนทนาร่วมกัน เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย กล้าแสดงความคิดเห็น สาม ใช้เทคนิคหรือวิธีการตั้งคำถาม ผู้จัดเวทีต้องพูดน้อย มีเทคนิคในการควบคุมเวที และตั้งคำถามให้เวที เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ สี่ มีการบันทึกข้อมูล โดยระหว่างการจัดเวที ควรมีคนบันทึกข้อมูลลงใน Mind Map ให้ครบถ้วน ซึ่งจะช่วยให้คิดวิเคราะห์ได้ต่อเนื่อง เกิดเป็นการขยายเครือข่ายความคิด ห้า สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น โดยหมุนเวียนกันพูด และใช้เครื่องมือเพื่อระดมข้อมูล เช่น บัตรคำ หก ทำการสรุปข้อมูล โดยก่อนจะปิดเวที ควรมีการสรุปข้อมูลที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้กับผู้เข้าร่วมเวทีได้รับทราบ เป็นการยืนยันและคืนข้อมูลให้กับเจ้าของข้อมูล ข้อควรคำนึงในการจัดเวทีส่งเสริมการเกษตร ทีมงานต้องมีความพร้อมในการจัดเวทีส่งเสริมการเกษตร มีกฎกติกาโดยขอความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมเวทีทุกคนให้ปฏิบัติตาม ผู้นำเวทีหลักคือวิทยากรกระบวนการต้องมีความเข้าใจในการจัดเวทีอย่างชัดเจน ให้ความสำคัญกับทุกความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในเวที กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมเวทีจะต้องมีความหลากหลาย ทั้งเพศ อายุ อาชีพ และครอบคลุมผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งภาครัฐ เอกชน องค์กรเกษตรกร และอื่นๆ ควบคุมเวทีให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ และใช้วัตถุประสงค์ เวลา จำนวนผู้เข้าร่วม อาชีพ อายุ รวมถึงภูมิลำเนา เป็นข้อพิจารณาในการแบ่งกลุ่ม กฎกติกาเบื้องต้นของผู้เข้าร่วมเวทีส่งเสริมการเกษตร มีการบริหารจัดการเวลาในการทำงานให้เป็นไปตามประเด็นข้อมูลที่กำหนดไว้ ในกรณีที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน สิ่งที่ไม่เห็นพ้องต้องกันจะถูกบันทึกและนำมาพิจารณาใหม่ ผู้เข้าร่วมเวทีควรเข้าร่วมตั้งแต่เริ่มต้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งสิ้นสุดกระบวนการ การจัดสนทนากลุ่ม คือการรวบรวมข้อมูลจากบุคคล ที่สามารถให้คำตอบในประเด็นที่ต้องการศึกษา โดยการจัดกลุ่มสนทนา สองถึงสิบสอง คน และมีผู้ดำเนินการสนทนาเป็นผู้คอยนำการสนทนา เพื่อชักจูงให้เกิดการแสดงแนวคิดและความคิดเห็นอย่างละเอียดลึกซึ้ง ทำให้เห็นปฏิสัมพันธ์และพฤติกรรมของกลุ่มที่มีต่อประเด็นที่ศึกษา ประโยชน์ของการจัดสนทนากลุ่ม สามารถนำไปใช้ในการศึกษาความคิดเห็น ทัศนคติ ความเชื่อ และพฤติกรรมของเกษตรกรได้อย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยกำหนดคำถามต่างๆ ที่ใช้ในแบบสอบถาม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงตามวัตถุประสงค์ องค์ประกอบในการจัดสนทนากลุ่ม ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ผู้ดำเนินการสนทนา ผู้จดบันทึก และผู้ช่วย สอง แนวคำถามในการสนทนากลุ่ม เพื่อใช้เปิดการสนทนา สาม อุปกรณ์สนาม เช่น เครื่องบันทึกเสียง กระดาษฟาง สมุด ดินสอสำหรับจดบันทึก และ สี่ แบบฟอร์ม เพื่อใช้คัดเลือกผู้เข้าร่วมสนทนากลุ่ม ขั้นตอนการสนทนากลุ่ม เริ่มจากขั้นที่หนึ่ง การเตรียมการ ทำการคัดเลือกผู้เข้าร่วมที่มีความเข้าใจในเรื่องที่จะสนทนา โดยเชิญชวนและนัดหมายวัน เวลา สถานที่ รวมทั้งเตรียมประเด็นคำถามหลัก หลังจากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นที่สอง การดำเนินการ โดยผู้ดำเนินการสนทนาแจ้งวัตถุประสงค์ และให้ผู้เข้าร่วมแนะนำตนเอง แจ้งขออนุญาตบันทึกเสียงสนทนา และเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัย เริ่มการสนทนาด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง ยึดแนวคำถามเป็นหลัก และมีความยืดหยุ่น หลังจากนั้นให้สรุปประเด็นต่างๆที่สนทนาทั้งหมด สุดท้าย เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมซักถามอีกครั้ง ส่วนขั้นที่สาม การสรุปผล โดยสรุปข้อมูลที่เก็บมาได้จากการสนทนา แยกตามประเด็น แล้วให้ตรวจสอบว่าได้ข้อมูลครบถ้วนและตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ สุดท้าย ขั้นที่สี่ การประเมินตนเองของผู้ดำเนินการสนทนากลุ่ม เป็นการประเมินเพื่อใช้ปรับปรุงตามประเด็นดังนี้ หนึ่ง ผู้ดำเนินการสนทนากลุ่ม จะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลที่ต้องจัดเก็บเป็นอย่างดี มีทักษะในการพูดที่ดี และมีความเป็นกลาง สอง การเลือกสถานที่สำหรับการสนทนากลุ่ม ควรเป็นสถานที่ที่เป็นส่วนตัว ได้ยินสมาชิกพูดได้อย่างชัดเจน สาม การจัดที่นั่งสำหรับสมาชิกภายในกลุ่ม ควรให้อิสระแก่สมาชิกเลือกที่นั่งเอง โดยมีรูปแบบการจัดที่นั่งที่สามารถสบตากับสมาชิกได้ทุกคน สี่ การจัดการกับสมาชิกพิเศษ เช่น สมาชิกที่พูดน้อย สมาชิกที่ผูกขาดการพูด สมาชิกที่อยากพูดแต่ไม่กล้าพูด ห้า การซักถามโดยผู้ดำเนินการสนทนา ควรกระทำเมื่อคำตอบไม่ชัดเจน หก ความสำเร็จของการจัดสนทนากลุ่ม ขึ้นกับการเตรียมการ การคัดเลือกสมาชิกร่วมสนทนา แนวคำถาม บทบาทของผู้ดำเนินการสนทนา และปัจจัยแวดล้อม การสอบถาม การสัมภาษณ์ และการสังเกต เป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งการใช้เครื่องมือแต่ละประเภทจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ บุคคลเป้าหมาย และวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล แบบสอบถาม เป็นชุดคำถามที่เป็นข้อความหรือภาพ เพื่อให้กลุ่มตัวอย่างตอบตามเงื่อนไขที่กำหนด สามารถวัดได้ทั้งข้อเท็จจริง ความรู้ ความคิดเห็น เจตคติ และพฤติกรรม เป็นเครื่องมือที่สามารถเก็บข้อมูลได้ในปริมาณมากและรวดเร็ว ขั้นตอนการสร้างแบบสอบถาม หนึ่ง กำหนดข้อมูลที่ต้องการ โดยการกำหนดประเภทและเนื้อหาของข้อมูล สอง การวัดโดยกำหนดตัวชี้วัดและสร้างมาตรวัด มีการกำหนดเกณฑ์สิ่งที่บ่งบอกลักษณะหรือประเด็นที่ต้องการวัด ที่เรียกว่า ตัวชี้วัด และเครื่องมือวัด หรือมาตรวัด เพื่อใช้วัดค่าหรือเปรียบเทียบสิ่งที่ต้องการสอบถาม สาม สร้างข้อคำถาม ซึ่งโดยทั่วไปประกอบด้วยสองประเภท คือ คำถามปลายเปิด หมายถึง คำถามที่ผู้ตอบมีอิสระในการตอบ คำถามปลายปิด หมายถึง คำถามที่มีคำตอบให้ผู้ตอบเลือกตอบ สี่ การตรวจสอบและทำบรรณาธิกรเครื่องมือ เป็นการตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องมือ ว่าสามารถตอบวัตถุประสงค์การใช้แบบสอบถามหรือไม่ ห้า การทดลองใช้ โดยนำเครื่องมือที่สร้างแล้วไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่าง เพื่อหาความเชื่อมั่นและถูกต้องของเครื่องมือ หก การปรับปรุง หลังจากการนำแบบสอบถามที่สร้างไปทดลองใช้แล้ว จะต้องมีการนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมก่อนนำไปใช้จริง การสัมภาษณ์ เป็นวิธีการที่ผู้ศึกษาเก็บรวบรวมข้อมูลผ่านการพูดคุยหรือซักถามกับสมาชิกในชุมชนโดยตรง และมีขั้นตอนการสร้างแบบสัมภาษณ์เหมือนกับการสร้างแบบสอบถาม ประเภทของการสัมภาษณ์ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง คำถามแบบกึ่งโครงสร้าง มีลักษณะการสัมภาษณ์ที่ไม่กำหนดประเด็นคำถามแน่นอนตายตัว หรืออาจมีเฉพาะคำถามประเด็นหลักๆไว้เป็นแนวทาง คำถามที่ใช้และคำตอบที่ได้รับอาจนำมาใช้ประโยชน์ในการสร้างแบบสัมภาษณ์ สำหรับใช้ในการสัมภาษณ์แบบมีคำถามที่แน่นอนในครั้งต่อๆไปได้ สอง คำถามแบบมีโครงสร้าง เป็นการสัมภาษณ์ในกรณีที่มีการกำหนดหัวข้อคำถามไว้ล่วงหน้าแล้ว โดยผู้ตอบแต่ละคนจะต้องได้รับการถามเช่นเดียวกัน และในลำดับขั้นตอนเดียวกัน การสัมภาษณ์แบบนี้จึงจำเป็นต้องใช้แบบสัมภาษณ์ที่จัดเตรียมไว้ก่อน การสังเกต เป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูลหรือศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆเชิงคุณภาพ โดยนักส่งเสริมการเกษตรเฝ้าดูและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมตามความเป็นจริง และไม่เข้าไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือพฤติกรรมนั้นๆของเกษตรกร ประเภทของการสังเกต แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง การสังเกตแบบมีส่วนร่วม เป็นการสังเกตที่ผู้สังเกตเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์หรือกิจกรรมนั้นๆ สอง การสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วม เป็นการสังเกตที่ผู้สังเกตจะอยู่นอกวงผู้ถูกสังเกต โดยทำตนเป็นบุคคลภายนอก ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับผู้ถูกสังเกตเลย การจัดให้มีเกมและกิจกรรมในเวทีส่งเสริมการเกษตร เกิดจากการที่ผู้เข้าร่วมเวที ซึ่งล้วนเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ มีความคิด ความเชื่อที่แน่วแน่เปลี่ยนแปลงได้ยาก เมื่อมาอยู่ในสถานการณ์ที่จัดขึ้น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน การแสดงออกในช่วงแรกจึงมักไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก ผู้ที่ทำหน้าที่วิทยากรกระบวนการ และผู้ดำเนินการในการจัดเวทีจึงต้องคิดหาวิธีและคอยกระตุ้น เสริมสร้างให้มีบรรยากาศในการเรียนรู้ โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมที่ทำให้ผู้เข้าร่วมเวทีเกิดความรู้สึกคุ้นเคย และมีอารมณ์อยากร่วมกิจกรรมมากที่สุด วัตถุประสงค์ของการใช้เกมและกิจกรรมต่างๆนำเข้าสู่บทเรียน หนึ่ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์และความเป็นมิตรต่อกันในกลุ่ม สอง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมเวทีสนิทสนมกันเร็วขึ้น สาม เพื่อให้เกิดความคึกคัก สนุกสนาน และสร้างความบันเทิงแก่ผู้เข้าร่วมเวที สี่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมเวทีกล้าแสดงออก ห้า เพื่อเตรียมความพร้อมของบุคคลเป้าหมาย ก่อนจะนำเข้าสู่เนื้อหา สร้างแรงจูงใจและปรับสภาพแวดล้อมในตัวผู้เข้าร่วมเวที หก เพื่อเปลี่ยนความเชื่อเดิมและสร้างความเชื่อใหม่ให้แก่ผู้เข้าร่วมเวที คุณลักษณะที่สำคัญของเกมและกิจกรรมในการจัดเวที หนึ่ง ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าต้องการให้ผู้เล่นเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือเกิดประสบการณ์ในเรื่องใด สอง มีกติกาที่แน่ชัดและมีกำหนดระยะเวลาในการเล่นเกมที่แน่นอน สาม ต้องมีเกณฑ์ตัดสินหรือเฉลยคำตอบที่แน่นอนและอธิบายเหตุผลให้เป็นที่ยอมรับ สี่ สามารถระบุได้ว่าบุคคลใดหรือทีมใดเป็นผู้ชนะและเป็นผู้แพ้ พร้อมทั้งมีการอธิบายผลของเกม และนำไปเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่ต้องการให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ ห้า เป็นกิจกรรมที่อาจเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่ม ประเภทของเกมหรือกิจกรรมในการจัดเวที แบ่งออกเป็นสองรูปแบบคือ หนึ่ง แบบที่ยึดสถานที่ในการจัดเวทีเป็นหลัก โดยมีการจัดรูปแบบที่นั่งและจำนวนผู้เข้าร่วมตามความเหมาะสม เช่น กิจกรรมในหรือนอกห้องเรียน สอง แบบที่ยึดช่วงเวลาที่ใช้ในการสร้างความคุ้นเคยเป็นหลัก เช่น กิจกรรมพิธีเปิด หรือกิจกรรมคั่นรายการ ขั้นตอนดำเนินการใช้เกมหรือกิจกรรมประกอบด้วย ขั้นที่หนึ่ง วางแผนดำเนินการ โดยจะต้องเป็นแผนที่ปฏิบัติได้จริง มีการทำความเข้าใจและทบทวนลำดับขั้นตอนของการทำกิจกรรม รวมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ขั้นที่สอง ลงมือทำกิจกรรม เริ่มด้วยการทักทาย การสร้างบรรยากาศก่อนนำเข้าสู่กิจกรรม อธิบายวัตถุประสงค์ และเงื่อนไขต่างๆ และควบคุมดำเนินการให้เป็นไปตามวิธีการที่กำหนด ขั้นที่สาม สรุปและประเมินผลระหว่างทำกิจกรรม เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และเมื่อจบกิจกรรม ควรบันทึกย่อเพื่อประเมินปรับกิจกรรมให้เหมาะสมในครั้งต่อไป ข้อควรคำนึงในการพิจารณาก่อนเลือกใช้เกมหรือกิจกรรม สิ่งที่ผู้ดำเนินการนำมาเป็นองค์ประกอบในการพิจารณากิจกรรม เพื่อช่วยให้การดำเนินการราบรื่นและเกิดผลดี คือ หนึ่ง ระดับสัมพันธภาพของผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้จักหรือคุ้นเคยกันมาก่อนหรือไม่ สอง ต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของเกมหรือกิจกรรมเป็นหลัก ไม่ได้จัดเพื่อให้สนุกสนานแต่เพียงอย่างเดียว สาม ข้อมูลต่างๆเกี่ยวข้องกับผู้เข้าร่วม ได้แก่ จำนวนผู้เข้าร่วมแต่ละครั้ง เพศ วัย พื้นฐานความรู้และประสบการณ์ สี่ ผู้ดำเนินการควรเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับเวลา และมีการบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า สถานที่จัดควรมีพื้นที่กว้างพอที่จะจัดกิจกรรมได้สะดวก หก ควรเตรียมอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆให้พร้อม เจ็ด หากมีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และผู้ดำเนินการทราบว่าตนมีประสบการณ์ในการใช้เกมน้อย อาจจะต้องมีผู้ช่วยเหลือเพื่อสร้างบรรยากาศ